ทุกคน เดินผ่านมาแล้วก็เจอเนี่ยค่ะ โอ้ โอ้ยเป็นป่าเลย มันเห็ดอะไรแล้วนี่ โอ้ย มันใช่เลยใช่เลย ป๊า โอ้ยทุกคน โอ้ย เห็ดไข่มุก อะไรนะอ่า โอ้ยทุกคนดู เนี่ย แบบเนี้ย นี่ค่ะทุกคน มันขึ้นแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้คนดูก่อน อ๋อเกือบเหยียบ โอ้ย ทุกคนขาตุ้ยมันใหญ่มาก ดู โอ้ยดูนี่ เดี๋ยวถ่ายไปให้ทุกคนดูก่อนว่ามันมันใช่เห็ดกินได้ไหม โอ้ยทุกคนดู ดูขามันเบ้อเร่อเลย ว่าเขาออกเป็นฝูงเลยเอ้ยไม่ใช่ฝูงสิ ออกเยอะมาก เนี่ยค่ะ เดินผ่านมาอู้อะไรขาวๆโห เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย หัวขาเบ้อเร่อเลย เรายืนมองเขาเขาก็ยืนมองเรา ทุกคนว่าเป็ดไหม ยืนมอง <laughs> ยืนมองเอาไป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 ไม่กวนละไปไปไป โดดเดี่ยวเดียวได้ กินเพลินเลย ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน มะละกอ ถ้าใครติดตาม <laughs> มะละกอลูกเดียว ตำได้สี่ครั้งค่ะทุกคน ลูกเล็กๆ นี่สุดท้ายแล้วค่ะ เหลือแค่นี้ ไม่ได้แล้วค่ะ มะเขือเทศจากสวน ส้มตำอีกแล้วค่ะ จะบอกตามตรงกินได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ที่ไม่กินทุกวันเพราะว่ามะละกอมันค่อนข้างจะแพง ต้องเปลี่ยนเป็นตำแตงตำถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ โอเค พริกแล้วแต่ความชอบนะคะ จริงๆแล้วทุกคนก็ตำเป็นนะคะทุกคน ก็อุ้ย ทุกคนก็ตำเป็นอยู่แล้วค่ะ ส้มตำ มะเขือเทศจากสวน ใส่เข้าไป ถ้านี่ ถ้าเหลือไว้มันก็จะเน่าค่ะ ต้องใส่ให้หมด เล็กๆน้อยๆ ใส่ให้หมดค่ะ ระวังมือ น้ำตาล ชูรส แล้วแต่ความชอบนะคะ เน้นอีกทีนึง แล้วแต่ความชอบ น้ำปลา กะปินิดนึง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ย้ำคำเดิม ทุกคนมีสูตรของตัวเองอยู่แล้ว ปลาร้า โอ้เยอะอยู่นะ มะนาว ตำค่ะ ไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา สีมันจะสีมันจะดำหน่อยนะคะทุกคน ปลาร้า <laughs> ชิ้นเบ้อเร่อเลย ใส่ค่ะ ตำแล้ว อืม ถึงว่าเรา กินได้ทุกวัน เป็นไรไม่รู้ตำส้มตำไม่มีน้ำ เสร็จค่ะชิม ทุกคนใช้ช้อนนี้นะ เป๊ะ เป๊ะค่ะทุกคน จัดจ้าน โอเคค่ะทุกคน จานพร้อม ผักพร้อม ลงเลย ตำส้มตำไม่มีน้ำอีกแล้ว งงมาก แบบบ้านๆมากเลยค่ะ อุ้ยมีนิดนึง น้ำลายไหล ดูครกโชกโชนมาก ได้แล้วค่ะทุกคน โหอร่อยมากทุกคน เห็ดของชอบ โอเคนะคะ กินด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ